สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้ เป็นคลิปพยากรณ์ชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ พยากรณ์ระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า นะครับ สิบห้า สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เรามาดูดวงกันนะครับว่า ดูดูไพ่กันนะครับว่าคนที่เกิดวัน อังคารนะครับในรอบ สิบห้า วันหลังเดือนสิงหาคมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรามาติดตามกันนะครับ นะครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ในรอบปักนี้นะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้ดูแล้วหนทางนี่ เขาเรียก อะไรต้องเจออุปสรรคนิดนึงนะอุปสรรคที่ว่านั่นก็คือบรรยากาศภายนอก ที่มากระทบเรา มีเพียงสิ่งเดียวสิ่งเดียวที่ทำให้เรา จิตใจเรา ปรารถนาดีนั่นเองที่จะให้งานสำเร็จเราจึงฝ่าฟันสำเร็จ นะครับผมไพ่ใบนี้นะครับ นะครับ ฟาบฟาบนะฮะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเอ่อเป็นเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรค ความสำเร็จเกิดจากใจของตัวเองเป็นหลักเกิดจากความเพียรพยายาม ความมุมานะการตั้งสติเพื่อแก้ไขปัญหา ถึงแม้ว่าสภาวะแวดล้อมมันจะมีหิมะมีบ้านเราไม่มีหิมะแต่ภาพมีหิมะนะครับ มีฝนนะครับมีเศรษฐกิจสภาวะกิจที่มันไปไม่ได้การพออยู่พอเพียงการปรับใจเราให้สบายเนี่ย มันก็จะสบายนะครับงั้นคนวันอังคารช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้จิตใจของเรา ในการเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะครับ ต่อมาครับเรื่องของ การงานบ้างนะครับ การงานนะครับผมช่วงนี้ดูแล้วต้อง ดูเหมือนกับเกิดสภาวะตึงเครียดนะครับถ้าเป็นลูกน้องที่ทำงานก็โดนเจ้านายเพ่งเล็งนะครับเพ่งเล็งในเรื่องของกฎระเบียบเพ่งเล็งในเรื่องของ ความขยันเพ่งเล็งในเรื่องของ สิ่งที่เราต้องโชว์ความสามารถออกมานะครับช่วงนี้ บรรยากาศที่ทำงานจะค่อนข้างที่จะหงุดหงิดกันนะครับ ดูแล้วก็เป็นห่วงพอสมควรนะครับ ก็แต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปด้วยดีหากเราอยู่ในกรอบระเบียบ นะครับสำหรับงานเงินการลงทุนสำหรับคนเจ้าของกิจการนะครับช่วงนี้ก็ต้องติวเข้มระเบียบวางเรื่องของบัญชีให้ดีครับการเก็บเงินนะครับเพราะแบบนี้มันหมายถึง การตรวจสอบในระบบที่ทำงานว่าช่วงนี้คุณ การทำงานหรือของการเก็บสตางค์เริ่มมีปัญหานะครับลองดูนะครับ คนที่เกิดวันอังคารการเงิน การงานต่อมาครับผมการเงินบ้างนะครับ การเงินนะครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับในรอบปักนี้สิบห้าปักหลัง สิบห้านี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ การเงินนะครับช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อ อย่างเรียกเรียกเรียกว่าอะไรเดีย หมายถึงว่าถ้าคุณมีมีครอบครัวมีค่าใช้จ่ายที่มันตรึงอยู่แล้วนะครับพยายามจ่ายสิ่งนั้นไปก่อนนะครับเพราะถ้าคุณเอาเงินออกไปใช้ส่วนเฟื่องเฟือยก่อนเนี่ยรับรองครับปัญหาตามมาแน่นอนเพราะใบนี้ก็คือ นะครับ เห็นภาพนะครับก็คืออาจจะ ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ฟิกอยู่แล้วก็พยายามจ่ายค่าใช้จ่ายที่ฟิกก่อนถ้าไม่งั้นจะต้องเอาไปหางานพิเศษ หรือไปหาหยิบยืมอื่นเข้ามานะครับ ซึ่งมันก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับฉะนั้นการเงินรัดกุมให้มากนะครับผมส่วนคนที่ไม่อยากกิจการนะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันมันจะสอดคล้องกันก็คือเรื่องของการเก็บสตังค์นะครับหรือเรื่องเรื่องของการ ผ่อนผันถ้าเรามีเจ้าหนี้ก็ไปผ่อนผันเจ้าหนี้กันก่อนนะครับผมถ้าหากเป็นเรื่องของสตังค์ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ การเงินก็ ดูแล้วนะครับไม่ติดขัดถ้าหากวางแผนได้ดี อย่างที่บอกครับมีค่าใช้จ่ายฟิกก็จ่ายไปก่อนนะครับส่วนฟุ่มเฟือยนะครับไว้ทีหลังถ้าสลับกันเมื่อไหร่นะครับจะส่งผลให้งานติดขัดทันทีนะครับ ต่อมาคนโสดบ้างความรักนะครับคนโสดเป็นยังไงบ้างนะครับ คนโสดก็ดูแล้วนะครับถ้าเป็นชายก็จะมีสาวมาหาได้นะครับผม ถ้าเพศถ้าเอาพูดง่ายคือเพศชายก่อนนะครับถ้าผู้หญิงนะครับผมก็โสดต่อไปนะครับผมแต่เพศที่สามนะครับเพศที่สามก็ช่วงนี้ดูแล้วมีแววหวานแหววนะครับมีแววที่จะพบคนที่ถูกใจนะครับ อ่ะสำหรับคนที่มีคู่บ้างนะครับมีคู่อยู่แล้วจะตีหรือเปล่านะครับว่า ในสิบห้าวันหลังโดนเนี่ย ก็ ค่อนข้างโหดนิดนึงครับ วันนี้คือ มันสะเทือนนิดนึงสะเทือนอะไรสะเทือนใจ เราจะมีเรื่องให้เราต้อง ใช้อารมณ์งัดกับคนที่เรารัก นะครับ อารมณ์ที่ว่านี่คือการ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับเรื่องของ การปรับตัวนะครับเพราะช่วงนี้มันดูเหมือนกับว่า คนหนึ่งก็ เหมือนกับเป็นคนเป็นสัตว์ไปเลย <laughs> เพราะว่าความคิดแบบคนละอย่างไปเลยนะครับวิธีการนะครับผม ของผมนะครับเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยๆนะครับลูกค้าบอกว่าเนี่ยทะเลาะกับแฟนทุกวันเลยพี่ทำไงดีทำใจวะ ถ้าทำใจไม่ได้ก็เปลี่ยนแฟนใหม่ไปเลยเปลี่ยนแฟนใหม่ง่ายกว่า อ้าวเพราะอะไรครับเพราะคุณต้องมาทะเลาะกันทุกวันคุณมีความสุขแล้วครับ ถ้าเปลี่ยนแฟนใหม่ได้ครับ ก็เปลี่ยนซะแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ครับทำไงครับ <coughs> ทำใจครับ <laughs> แล้วก็ทำตัวให้สงบเสงี่ยมอย่าเกิดเรื่องนะครับไม่เช่นนั้น การทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความสุขตอนนี้จะรักกันนะครับกลับกลายเป็นการทะเลาะกันฉะนั้นความรัก ในรอบเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ไม่ถึงเรื่องแตกหักแต่เป็นเรื่องที่จุกจิกทุกวันนะครับ ก็อะไรก็ยอมบ้างนะครับ ไม่มีช้างเท้าหน้าไม่มีช้างเท้าหลังครับมีเท้าเดียวกันนะครับเดินไปด้วยกันแล้วชีวิตคู่นะครับต่อมาครับเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างครับ สุขภาพนะครับร่างกายแข็งแรงดูแล้วไม่น่าห่วงอะไรนะครับผมมีแค่กิจกรรมครับทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ใส่เสื้อให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเมาแดด เป็นลมแดดแพ้แดดได้นะครับ แล้วก็อากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฉะนั้นก็ระวังเรื่องของสุขภาพของ ตัวเองในเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงแค่นั้นเองนะครับเรื่องป่วยหนักล้มฟุบเข้าโรงพยาบาลนี่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยดูแล้วแข็งแรงดีนะครับ จบแล้วนะครับวันจันทร์เอ่อวันอังคารสรุปได้ใจความว่านะครับผม ตัวเราค่อนข้าง ที่จะต้องใช้ปัญญาใช้จิตใจในการแก้ไขปัญหา นะครับผมส่วนเรื่องงานนี่ก็ระเบียบรอบคอบนิดนึงนะครับผมส่วนเรื่องของการเงินก็สุดท้ายแล้วนะครับขึ้นอยู่กับระเบียบตัวเอง กลับมาที่ใบนี้ทั้งหมดเลยครับ การเอาชนะจิตใจตัวเองให้อยู่อย่างพอเพียงได้ แล้วก็มองใจเขาใส่ใจเราเอาชนะตัวเองได้ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ นะครับนั้นปักนี้อยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับผมแนะนำในการเสริมดวงชะตานิดหนึ่งสำหรับ ปักนี้นะครับอ๋อสำหรับ สำหรับปักนี้ลืมมาวันจันทร์ยังไม่ได้บอกเลยครับเอาเป็นว่าบอกวันนี้แล้วกันนะครับว่าวัน อังคารนะครับ ก็ลองแนะนำให้เกิดการแก้ไขปัญหางานที่ดีขึ้นนะครับลองไปบริจาค หนังสือธรรมะดูนะครับซื้อหนังสือธรรมะครับ ไม่ต้องมากเล่มก็ได้ครับเอาไปถวายวัดนะครับถวายพระนะครับถ้าพระท่านได้รับแล้วแล้วท่านเอาไปให้ญาติโยมต่อหรือท่านเกิดปัญญาต่อนั้นต่อเนื่องจาก หนังสือที่เราไปถวายเราก็ได้ปัญญาด้วยนะครับเวลาทำบุญนะครับอย่าลืมอธิษฐานขอให้บุญส่งผลอย่างไรนะครับและส่งผลเมื่อไหร่นะครับอย่าลืมนะครับว่า ช่วงนี้ก็ตั้งสติของตัวเองให้มั่นนะครับอยู่กับการพอเพียงกับจิตใจตัวเองจิตจิตใจตัวเองสามารถชนะทุกสิ่งได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร นะครับในรอบปักนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เหินขึ้นคอนิดนึงแต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ